นั่นแหละไม่มีอะไรน่าเกลียดไปกว่านี้ละ
อืม จริงเหรอ
อีกอาการหนึ่ง
อืม
นะครับ อันนี้เป็นอาการที่อ่าเราจะเห็นตัวนี้นะครับ มองออกไหมส่วนไหนของรถ
blower
ขนมอ่า blower blower คืออะไรอ่ะ
พัดลมหมุน
อ่ามันก็คือพัดลมนะ มันคือพัดลมที่ที่เป่าออกมาเนี่ยแหละนะครับ อันนี้เป็น blower ของโมเดลสามเนาะก็บอกบอกว่ามันจะต่อกัน
อืม
ประมาณ นี้ โอเค
อือหือ
ประมาณนี้อ่าจะอยู่ประมาณนี้ดูดอากาศเข้ามา
อืม
แล้วตัว blower ก็จะทำหน้าที่เป่าอากาศเนี่ยให้มันมาใช่
พัดลมให้มันดันเข้าไป อ๋อ
คราวนี้อันที่ที่น้าบอกว่าเจอกันประจำคืออะไรครับคือมันต่ออย่างนี้นะครับมันต่ออย่างนี้นะ
อืม
เสร็จแล้วดูดจากข้างนอกเนี่ยปลอดภัย เพราะมันมีตะแกรงกั้นมีกรองอากาศเนาะสำหรับโมเดล
อืม อืม
Y สามก็มันของข้างนอกไม่ได้มีอะไร
อืม
มันจะอันตรายคือตอนที่มันเป็นสภาพอย่างนี้
อืม
นะฮะคือดูดอากาศจากข้างใน คือตรงนี้นะครับอาจจะดูดเข้ามาฟึบเพื่อเป่าลมเข้ามา เสร็จแล้วเนี่ย หลาย ๆ ท่านก็ เป็นคนดี คือเราจะไม่ทิ้งขยะตามท้องถนน
อืม
อ่าอะไรชู่ถุงพลาสติกช็อกโกแลตเปลือกลูกอม
อืม
เราไม่ทิ้งบนท้องถนน แต่บนรถเราก็ไม่มีถังขยะ เราก็เลยกองไว้ที่พื้นเนาะกองไว้ที่พื้น
อืม อ่า
เสร็จแล้วตัวเนี้ยมันดูดอากาศ
อืม
จากข้างใน บางที ลมมันตีนก็ดูดฟึบเข้าไป อ่านะครับ
อืม
ดูดเข้าไปพอเข้าไปตรงนั้นปุ๊บนะครับ
เดี๋ยวเข้าไป
มันก็จะเข้ามาตรงนี้
อืม
ปุ๊บแล้วมันก็จะติดอยู่ตรงนี้
อ่า
อ่า พอเราเปิดพัดลมแรงๆมันก็จะมีเสียง
เสียง อืม
เป็นเสียงเฮลิคอปเตอร์
อืม
นะเป็นเสียงเฮลิคอปเตอร์
<chuckles>
เราก็ จะต้องมานั่งรื้อเพื่อเอาพวกเนี้ยออกนะครับ
อืม อืม อืม
อันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งเจอกันเยอะนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่น้อย แต่บางคนหาสาเหตุไม่ได้
อืม อืม
นะ บางคนสสงสัยก็เข้ามา
อืม
นะครับ ถ้าเข้ามาก็ส่วนใหญ่นะก็จะมีกล้องตรวจภายใน เขาเรียกอะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษอะไร scope scope เนี่ยแหละ
อืมไมโครสโคป
นะเรียกมันว่ากล้องตรวจภายในเนาะก็เป็นกล้องกระดูกงูเออ
อืม อ๋อ
เสียบเข้าไปเพื่อเพื่อดู
แล้วภาษาอังกฤษยังไงนะ
ไม่รู้ไม่รู้
กระดูกกูไม่ใช่ภาษาอังกฤษแน่
นึกไม่ออกนึกไม่ออกนะแต่ว่ามันมันส่องเข้ามาแล้ว ก็จะเห็นว่ามีเศษเนี่ยอยู่ตรงไหนไหมแล้วก็คีบ
ๆอ๋อ เอาออกมา
ออกมาเนาะอ่าก็อันนี้ก็ง่ายติดทำไงถ้ามันติดงี้ทำไง
อืม ก็หยิบออกมา
เออก็หยิบออกมาแต่ว่าเวลามันเข้าไปอยู่ข้างในอ่ะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นก็อย่าอย่าให้มันเข้าไป
อืม
อันดีกว่านะครับโอเค
ก็คือไอ้ตัวนี้น่าจะอยู่ฝั่งคนขับไหมคะ
อ่าใช่ใช่ใช่ถูกต้องนะครับจะอยู่ฝั่งคนขับเพราะฉะนั้น ถ้าเราเป็นคนดีเราไม่เราไม่ทิ้งขยะตามท้องถนนเราไม่อยากให้รถเราดูดอากาศเข้าไปเพราะฉะนั้นขยะเราต้องทิ้งฝั่งคนนั่ง
<chuckles>
โยนไปฝั่งคนนั่ง
อ่า
นะเองก็ทิ้งนะเจเคยขึ้นรถนะแล้วจะเห็นว่าสังเกตไหมขยะจะไปอยู่ฝั่งคนนั่งหมดเลย
อ่า อืม
จริงๆอันนี้เป็นการสร้างเสริมลักษณะนิสัยที่ดีนะ
ยังไง
คือ หลาย ๆ ท่านน่ะมักจะเอาของไว้ที่เท้า ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า เป็นขวดน้ำ ซึ่งจริงอ่ะน้าไม่แนะนำเลยนะ
อืม
ถ้าเราได้อยู่ในวงการรถเคยตามข่าวเนี่ย จะเห็นบางคนเคยเกิดอุบัติเหตุเพราะเวลาที่รถเบรกเนี่ย
อืม
ของพวกนี้มันกลิ้งไป เสร็จแล้วเนี่ยมันไปโดนจังหวะหนึ่งที่รองเท้าแตะ
อืม
รองเท้าส้นสูง รองเท้าหนังหรืออะไรที่เราถอดขับรถอ่ะ
อืม
หรือขวดน้ำเนี่ยมันไปขัดอยู่ที่แป้นเบรก
อืม
แล้วเวลาที่เราจะจำเป็นที่จะต้องเบรกฉุกเฉินน่ะ
อืม
เรากดอ่ะแล้วมันกดไม่ลงหรือมันลงน้อยมันไม่สามารถที่จะทำให้รถเนี่ยหยุดในระยะที่เรากำหนดได้
อืม อืม
ก็เกิดอุบัติเหตุ
อืม
อันนี้ถึงบอกว่า เลี่ยงไม่ได้โยนไว้ฝั่ง
<chuckles> คนนั่งโอเค
คนนั่งอ่าฝั่งคนนั่ง
โอเค
นะเพราะว่าเราเป็นผู้ชายอ่ะเราขับรถนะครับ เราโยนไปฝั่งคนนั่ง เวลาถึงบ้านเวลาจัดการถามว่าใครทำเราก็ต้องทำอยู่ดี เพราะนั้นเราโยนได้
ใช่เหรอ
เออใช่เราก็ต้องทำอยู่ดีนะเราก็ต้องทำอยู่ดี โอเค อันนี้ก็คือที่เราเจอกันบ่อยๆข้างในนะครับ
โอเค อืม
บางคนก็โทรมานะมีเสียงอย่างเงี้ย
อืม
อ่าส่งคลิปมานะครับก็
อืม
ถามว่าน้ำรู้ไหมเสียงอะไร ตอบไม่ได้เพราะว่าคลิปน้ายังฟังเสียงไม่ออกเลย
<chuckles>
นะครับเพราะว่าหูตึงนะครับฟังเสียงไม่ออกนะครับ
อืม
โอเค
โอเค เออนะคะหนูเห็นว่าบางรุ่นเนี่ยที่อยู่ใน Model Y Legacy อะค่ะเขาก็จะมีการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์กันมันคือส่วนไหนของรถเอ่ย
คอมเพรสเซอร์เนี่ยมันเป็นส่วนของการทำความเย็น
อือหือ
ของระบบนะครับ ต้องบอกบอกว่าบางคนก็อาจจะได้ข่าวมาว่ามันมี defect ในบางรุ่นนะซึ่งมันไม่ได้มีเอกสารยืนยันแน่นอนนะคงตอบไม่ได้ว่ามี
อืม อืม
defect ไหม รู้แต่ว่าคอมเพรสเซอร์ของ Tesla มันมีหลายรุ่นมาก
อืม
นะครับ ก็คือมีทั้งที่ทำโดยบริษัท Denso
อืม
จะมีประมาณ สามหรือ สี่ รุ่นที่ใส่อยู่ใน
อืม
Tesla
อืม
แล้วก็ทำโดย Cendence
เซนเดน
อีกสักอีก สี่ รุ่น
โอ้
แล้วก็ล่าสุดตอนนี้เริ่มมีของ Hon เข้ามา
ฮอนอืม
อ่านะครับ อันนี้มันจะอยู่ใน config ของ Tesla
อืม
ซึ่งเราใช้รุ่นไหนอะเราก็ต้องเปลี่ยนให้ตรงรุ่นนั้น
อืม
ถ้าเปลี่ยนไม่ตรงอะมันจะขึ้นเลยนะครับ ในใน service มันจะขึ้นเลยว่ามัน mismatch version
อ๋อ
อ่า
อืม
นะครับ เพราะนั้นเราเลยตอบไม่ได้ว่า หรือถ้าไปทางศูนย์หรือมาที่ที่น้าเนี่ยน้าจะทำเวลาเปลี่ยนแล้วถ้ามันไม่ตรง
อืม
เราจะต้องทำการแก้ตรงนี้เพื่อให้มันทำงานได้อยู่ในรอบของมัน
อืม อืม
เพราะว่า Cendence เนี่ยจะทำรอบ maximum อยู่ที่ แปดพันสองร้อย รอบ
อืม
แปดพันสองร้อย รอบต่อนาที ในขณะที่ Denso เนี่ยรอบจะ maximum จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบ
อืม
นะครับ ตัวเนี้ยที่อาการแอร์ไม่เย็นที่โดนกันนะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็เคยโดนแล้ว
อืม
ประมาณแสนหนึ่ง
อืม
คนก็เลยกลัวกันมากเลยว่า มันโดนเป็นแสนเลย ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคุณเข้ามาล้างแอร์แล้วจะไม่โดน
อือฮึ
ถ้าเผอิญถูกหวยได้ของที่มี defect
อืม
มันก็โดนอยู่ดี
อือฮึ
หรือได้ของที่ไม่มี defect แหละ แต่ดันใช้แบบทิ้งขว้าง มันก็มีโอกาสที่จะ
เป็น
เป็นอยู่ดี ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเป็นอยู่ดี เพราะว่าคอมเพรสเซอร์ของเทสลาลูกมันจะประมาณนี้
อือฮึ
ประมาณนี้นะครับ เราไม่มีตัวอย่างนะครับ มันมันหนัก มันยกมาทั้งลูกมันหนักมาก
<chuckles> อืม
นะ เราไม่แข็งแรงพอ
อันไอ้สีส้ม
มันเป็นสีอลูมิเนียม สีแบบนี้เลย ไอ้ส้มๆเนี่ยมันคือสายไฟที่เข้ามาที่ตัวคอมเพรสเซอร์
ๆอืม
เขาใส่เป็นสีส้มเพราะว่ามันมีไฟอันตราย เขาก็เลยใช้สัญลักษณ์เป็นสีส้ม
อืม
เพื่อให้ระวัง ถ้าเป็นแดงก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับมันเท่านั้นเอง
อืม
นะครับ ซึ่งตัวคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า เทสลาเนี่ยเขา เป็นรถที่ เป็น heat exchange เคลื่อนที่
อือฮึ
เขาไม่ยอมปล่อยความร้อนหรือความเย็นคืออันไหนที่เอามาใช้ได้ก็เอามาใช้หมดเลย
อือฮึ
นั่นแปลว่าไอ้คอมเพรสเซอร์นะครับ มันจะต้องทำหน้าที่ทั้ง ส่งน้ำเนี่ยไปอุ่นแบต
อืม
อุ่นมอเตอร์ อุ่น เอ็ม ซี ยู แล้วก็เวลาที่อุณหภูมิมันสูง มันก็จะส่งน้ำเย็นเนี่ย กลับไปที่ไปไป cooling แบตเนาะไป cooling พี ซี เอส ไป cooling มอเตอร์ทั้งหลายแหละ ซึ่งตัวที่จะทำให้น้ำอ่ะมันร้อนหรือมันเย็นได้ นอกจากอากาศแล้วอ่ะก็คือ คอมเพรสเซอร์
อืม
อยากให้น้ำมันร้อนก็คอมเพรสเซอร์จะอัด อัดน้ำยาแอร์ที่มีสถานะก๊าซมี ความร้อนสูงเข้าไป แล้วน้ำก็จะดูดความร้อนตรงนี้ออกไป
อือฮึ
เนาะใครอยากเรียนก็เหมือนเดิมนะครับ ต้อง ก็อ่านเอาอ่านในระบบแอร์ก็ได้
<chuckles>
หรือจะเข้ามาเรียนก็ได้นะครับ อันนั้นนะมันก็เหมือนกับไปนั่งเรียน
อืม อืม
กึ่งๆช่างแอร์แล้วก็ต้องเข้าใจระบบของมัน
อืม
นะก็ เวลาที่มันร้อนเกินไป
อืม
ตัวระบบของมันเนี่ย ก็จะเปิดเอาน้ำยาแอร์ที่มันจะเข้ามาในห้องโดยสารที่ทำให้เราเย็นเนี่ยน้ำยาแอร์เย็นๆเนี่ยนะครับ
อืม
ไปถ่ายเทกับน้ำ
อืม
เพื่อให้น้ำเนี่ยมันเย็นแล้วก็
ออก
เอาไป cooling ระบบทั้งหมด
อืม
จะเห็นว่าคอมเพรสเซอร์มันไม่ใช่ทำงานแค่
อืม
แอร์ในรถแล้วนะ
อืม
มันทำงานทั้งอุ่นและ cooling ระบบรถทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ทำให้มันเนี่ยไม่ค่อยทน นี่คือสาเหตุที่น้าพยายามจะบอกเสมอๆว่า รถอ่ะมันเป็น heat exchange เคลื่อนที่ มันมีการถ่ายเทความร้อนไม่ว่าร้อนหรือเย็นน่ะจากทุกภาคส่วน
อืม
อย่าเอาอะไรไปขัดขวางการถ่ายเทพลังงาน
การเดินทาง อืม
ของมัน เพราะว่าถ้าเอาความร้อนเข้าไปมาก มันก็ต้องทำงานเพื่อระบายความร้อนเยอะเกินไป เอาความเย็นเข้าไปมาก
อืม
มันก็ต้องทำงานเพื่อเอาความเย็นเนี่ยออกมา
อืม
ให้มากขึ้น
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงนะถึงพยายามบอกว่าอย่าเอาอะไรไป ไปยุ่งกับระบบของมันบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่เกี่ยวอะครับ
อืม
มันไม่เกี่ยวในระยะสั้น
อืม
แต่มันเกี่ยวในระยะยาวๆเนาะ
อืม
ก็เหมือนเหมือนอย่างนะอย่างเงี้ยนะ เราขยายไซส์จากไซส์ L มาเป็น สอง
<chuckles>
เอ็กซ์ แอล เนาะ โดยใช้กล้ามเนื้อเท่าเดิมอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ไหวอะนะครับ มันก็ไม่ไหว ตอนที่เพื่อนฝูงเอยเทรนเนอร์เอยลดน้ำหนักเราก็ของกินอร่อยเยอะแยะ แต่สุดท้ายแล้วพอระยะเวลามันผ่านไปกล้ามเนื้อมันรับไม่ไหว
อืม อืม
มันก็ไม่ทนทานเท่าคนอื่นเขา มันก็เหมือนกับระบบรถทั้งหมด
อืม อืม
เนาะคราวนี้ที่เจอกันนะครับ ที่เจอกันบ่อยๆนะครับ เราเอาในส่วนของ mechanic ก่อน
อืม
นะครับ อันนี้ก็คือคอมเพรสเซอร์ อันนี้อยู่ข้างในคอมเพรสเซอร์แล้วนะ มันจะอยู่อย่างนี้นะ
อืม
อย่างนี้ปึ๊บเข้ามุมไหนแล้วเนี่ย โอเคนะครับ
<chuckles>
แล้วเข้าอย่างนี้นะ
โอเค
เราก็ถอดออกมาให้ดู
อืม
ถอดมาเลยฟึบอ่าซึ่งจริงๆเนี่ย ถ้าเราเห็นนะครับ ด้านนี้ถ้าเรามองจากหน้ารถน้องเจจะเห็นอย่างนี้เนี่ยท่อเล็กๆเนี่ยท่อฝั่งท้ายนะครับ อันนี้คือปลายด้านหนึ่งของมัน
อืม
เนาะ ถ้ามองจากฝั่งด้านนู้นอ่ะกล้องเนาะ หันให้หันให้กล้อง เดี๋ยวผู้ชมจะงง
อืม อืม
อันนี้เรามองเปิดเปิดฝาหน้าฝั่งหน้าเราจะเห็นคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันจะอยู่ในสภาพนี้ตรงนี้แหละครับคือจุดที่มันเสียกัน
อืม อืม อืม
อ่าคราวนี้เราจะมาดูว่ามันเสียยังไงนะครับ เพราะคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันจะมีหน้าที่อัดน้ำยาแอร์เนี่ย
อืม
ให้มีอุณหภูมิสูง ความดันสูงสูงมากๆนะครับ ความดันสูงสุดที่คอมเพรสเซอร์ทำเนี่ยถึง ยี่สิบ บาร์
อืม
บวกลบ คิดว่าบาร์หนึ่งเท่าไหร่ก็รถเทสลาใช้ลมยางอยู่ สองจุดเก้า บาร์
อืม
ก็คือ สาม สี่สิบสอง พี เอส ไอ
สี่สิบสอง พี เอส ไอ
ในขณะที่ตัวเนี้ยสามารถทำแรงดันขึ้นไปถึง ยี่สิบ บาร์
อืม
ก็ก็คูณไปครับ สิบ เท่าอ่ะ
อืม
นะสิบ เท่านะครับ เราก็จะถอดตัวนี้ออกมาฟึบนะนะครับ เราจะเห็นตรงเนี้ยคือเป็นส่วนที่มอเตอร์ของมันเนี่ยทำให้เกิดแรงแรงดัน
อืม
ของน้ำยาแอร์โดยใช้ลักษณะนี้ มอเตอร์มันจะหมุนขึ้น
มันไม่ได้หมุนเป็นกลม
หมุนหมุนหมุนครับหมุนหมุนแต่ว่าตัวลูกปืนมันอ่ะมันจะทำให้ตัวเนี้ยมันเคลื่อนที่ไม่ได้แบบเต็มรอบตัวมอเตอร์ของมันน่ะมันหมุนเต็มแต่ตัวเนี้ยมันจะหมุนครับประมาณนี้เห็นไหมมันเห็นไหมมองเห็นไหมครับ
อืม อืม อ่า มันจะแบบโยกโยก
อ่าเหมือนเหมือนโยกแต่จริงมันเป็นกลมๆนะแต่มันกลมที่ตรงตรงกลาง
อ่า
เห็นไหมตรงกลาง
อืม
อ่ามันไม่ได้หมุนแบบอย่างนี้
ทำไมมันไม่หมุนแบบกลมอะนะแต่มันเลือกหมุนแบบโยกโยก
มันต้องการให้เกิดแรงอัดไงแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นคำตอบในในอันถัดไปนะครับเรายกฝานี้ขึ้นมาปึ๊บ
ปึ๊บ
เห็นไหมฮะข้างในมันจะเป็นก้นหอยนะมันก็จะไล่ให้มันเกิดแรงดันเข้าไปจนสุดน้องเจจะเห็นรูอยู่เห็นไหมฮะผู้ชมเห็นรูไหม
อ๋อเป็นก้นหอย เห็นรูไหม
เห็นไหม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 
เห็น
อ่า
เห็นรู
นะพอแรงดันมันมันเข้ามาทางเนี้ยมันเข้ามาทางช่องต่ำ
อืม อืม
นะครับมันก็ค่อยๆถูกอัดเข้าไป
อ่า
ค่อยๆบดบดบดอัดเข้าไปจนมันสูงมันก็จะออกมาทางนี้
อ่า
อ่าแล้วมันก็จะ
ออกทางรูเล็กๆนั่นเหรอ
ใช่ใช่แล้วมันก็จะออกมานี่แล้วก็
อ๋อ
เข้าไปในระบบแอร์เนาะ
อืม
อันนี้เราก็ส่วนใหญ่ใช้เป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะเทสลาเนาะยี่ห้ออื่นทำไหมก็ก็คอมเพรสเซอร์ก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม
นะครับนะแต่น้ารับทำไหมก็ก็ไม่
อืม
ก็ไม่นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโครงของมัน
ตรงไหนเอ่ยที่มันเสีย
อ่าตัวนี้
อืม
มันเสียไงดูนะครับแอนแอน
แต่ มันแตก
แตกใช่
อืม
เพราะว่าเวลามันวิ่งอยู่ในแรงดันสูงสูงความร้อน
อืม
มากๆนะครับ มันบางหน่อยเดียวเอง
อืม
อันนี้คือแตกแบบ ต้องบอกว่าไม่เยอะแล้วนะบางอันนี่แตกเนี่ยเป็นชิ้นเลย
อืม
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลย นะครับแล้วพอมันแตกแล้วเนี่ยเราจะสังเกตนะมันไม่ใช่แค่แตกนะครับมันแตกมันเกิดจากความร้อนที่มันสูงเกินไปแต่เนี้ยความร้อนมันสูงมันเกิดได้จากอะไรเกิดจากได้หลากหลายสาเหตุมากเราคงต้องมานั่งเรียนกันในระบบแอร์แหละแต่แต่อยากให้รู้มันเสียเพราะมันร้อนเกินไปอาจจะเช่นน้ำมันคอมเพรสเซอร์น้อยเกินไปหรือน้ำยาแอร์น้อยเกินไปมันก็ทำให้ ร้อนได้หรือตัว ควบคุมของคอมเพรสเซอร์เองไม่ตัดรอบเวลาที่ความร้อนขึ้นสูงปล่อยให้มันจมอยู่ในความร้อนนานๆ ก็เป็นไปได้เพราะนั้นเนี่ยถามว่าน้ารู้ได้ไงมันร้อนลองดูนะครับเราดูด้านนี้นะแล้วเราเห็นด้านนี้ เห็นไหมน้องเจเห็นไหมมันไหม้เลยนะ
อืม
มันมันไหม้เลยนะครับพอเวลาที่มันร้อนจัดๆนะครับ แล้วก็คือมันต้องบอกว่าร้อนมากไหมเนี่ยอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยมันจะมันจะตัดตั้งแต่ไม่ถึงร้อยแหละแต่บางอันเนี่ย control มันเสียเนี่ยมัน
อืม
run ต่อไปจนกระทั่งอุณหภูมิถึงร้อยเกือบสิบองศา
โอ้
ซึ่งไอ้ร้อยเนี่ยมันก็คงไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
แต่แรงดันมันดันไปอยู่ที่ยี่สิบบาร์นี่สิ
อืม
สิบกว่าบาร์นี่สิ แรงดันมันมหาศาลอ่ะมันก็เลยทำให้ตัวเนี้ยมันแตก
อืม อืม
แล้วเวลามันแตกเนี่ย มันมันไม่ใช่เวลามันแตกมันไม่ใช่แตกแบบเป็นชิ้นเนี่ยมันไม่ได้เหมือนจิ๊กซอว์ที่แบบหนึ่งพันชิ้นมันไม่ใช่
อืม
ในส่วนที่มันแตกมันมีชิ้นใหญ่ที่แตกแล้วมันก็จะมีชิ้นเล็กๆนึกออกไหมครับมันจะมีชิ้นเล็กๆเป็นผงอ่ะ
อืม
ที่มันจะหลุดเข้าไปแล้วก็หลุดออกไปในนี้ได้
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย น้ำยาแอร์เนี่ยมันก็จะไปทั้งระบบเลย
อืม
แล้วมันจะเข้าไปใน manifold
อืม
แล้ว manifold ก็
พัง
พังเพราะฉะนั้นเวลาเสียปั๊บ
อืมต้องรีบเปลี่ยน
ก็ก็ก็แสนหนึ่ง
ราคาเหรอ
ใช่
แสนบาท
เก้าหมื่นหกพันบาทไม่รวมตัวอื่นนะถ้าเข้าศูนย์
เปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียว
ไม่ครับเพราะเวลามันเสียเนี่ยจะต้องเปลี่ยนทั้ง manifold ด้วย
ก็คือเปลี่ยน manifold แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็ทำระบบไอ้
ใช่
vacuum pump
ใช่ใช่ เปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันก็ก็ประมาณเนี้ยนะครับมันค่อนข้างค่อนข้างแพงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมั่นดูแลกันเท่าที่ทำได้แต่ถ้ามันเป็น
อืม โอ้
defect มันก็โดนอยู่ดีแหละ
อืม
อันนี้ก็เป็นทำใจนะครับส่วนใครที่หมดประกันก็เข้ามาได้
อืมเราจะเช็คยังไงได้บ้างคะว่าแบบเออมันเริ่มที่จะเสีย
นะ คือถ้าเมื่อไหร่นะครับ เราใช้รถไปแล้วเกิดแอร์ไม่เย็นให้เรากดที่ noti
อืม
เราจะเห็นว่าระบบ ระบบปรับอากาศต้องเข้ารับบริการ
อืม
เรากดที่ noti เลยครับมันจะขึ้นเลย วี ซี font underscore A สี่สี่เจ็ด นี่คืออาการเริ่มต้นเลย
อืม
ขึ้น สี่สี่เจ็ด ปั๊บสิ่งที่เราควรทำอย่างแรกเลย ก็คือปิดแอร์ก่อน
อืม
เพื่อให้คอมเพรสเซอร์เนี่ยมันหยุดทำงาน
อืม
มันจะได้ไม่ส่งสิ่งสกปรกเข้าไปใน manifold
อืม
เสร็จแล้วรีบ หาอู่ซ่อม
อืม
นะครับหาอู่ซ่อมเข้าศูนย์เทสลาก็ได้นะครับเข้ามาที่น้าก็ได้
อืม
นะราคาก็ หารสอง
อืม
จากเทสลาเนาะบอกว่าหารสองไปเลย เพราะว่า อย่างบางคนก็ยิ่ง ถ้าหยุดก่อนไม่ถึง manifold ก็ยิ่งถูกลงไปอีก
อืม
ราคาคือตามอาการต้องบอกว่ามันจะถูกแพงขึ้นอยู่กับว่ารถคุณเนี่ยปล่อยจน
อืม
ไปถึงตรงไหน เนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยขึ้น เอ สี่ สี่ เจ็ด แล้วก็ยังฝืนใช้อยู่
อืม
พอใช้เสร็จเนี่ย มันขึ้นเนี่ยคือมันเตือนละเราดับเครื่องลงรถมาอ้าวหายแล้วหายแล้วเปิดแอร์กลับมาทำอีกซึ่งบางครั้งมันจะแตกนิดเดียวอยู่ตอนแรกก็แตกเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนกระทั่ง
อืม
ไม่รู้ว่าภาพนะถ่ายไว้ไหมเดี๋ยวจะให้ให้น้องเจ insert เข้าไป
อืม
น้ำมันคอมที่มันเคยใสๆ
อืม
แล้วก็มี ยู วี ที่ใช้ทดสอบรั่วเนี่ย มันกลายเป็นสีโคลนเลย
อืมเพราะว่าอากาศมันเข้าไปเหรอ
ไม่ฮะเพราะว่าเขม่าคาร์บอนที่มันแตกเนี่ย มันเข้าไปแล้วมันไหม้อะพวกนี้มันไหม้
อืม
มันก็เลยทำให้กลายเป็นสีดำ
อืม
พอมันเป็นเศษละเอียดละเอียดมันไปรวมกับน้ำมันคอมอ่ะมันก็เลยกลายเป็นสภาพเหมือนโคลน
อืม
อ่านั่นแหละครับตัวนี้
แล้วตอนที่น้าซ่อมชิ้นส่วนเนี้ยคือน้าซ่อมตัวนี้เหรอ
ไม่ซ่อมครับ
คือซื้อซื้อพาร์ทใหม่
นะซ่อมไม่ได้เนี่ยเจจะให้น้าทำไงอ่ะเอาแบบในในโฆษณาใน Facebook ใช่ไหมที่เป็นน้ำยาสองอันมาประสานจึ๊ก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 แล้วก็ใช้ได้ มันซ่อมไม่ได้อ่ะมันต้องเปลี่ยนอ่ะ
อืม
มันต้องเปลี่ยน
ก็คือเปลี่ยนไอ้ตัวนี้
อ่าคือน้าอาจจะไม่ได้ใช้ใช้ช่างซ่อมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่ถ้าจะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเป็นช่างเปลี่ยนอ่ะ
อืม อืม
คือเราสามารถวินิจฉัยว่าตัวไหนที่เสียเราก็เปลี่ยนโดยภาพรวมมันดูเหมือนซ่อมแหละแต่จริงๆมันก็คือเปลี่ยนชิ้นเล็กๆที่ที่มันเสียนะครับซึ่งในลักษณะอย่างเงี้ยถามว่าเราเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ได้ไหมได้
อืม อืม
ได้แต่หาอะไรได้ไหม
อืม
ก็ก็ได้อีกแหละแต่ว่าซ่อมแล้วมันจะทนไหม
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะคอมเพรสเซอร์มันมีแรงดันมหาศาลแค่ซีลเนี่ยรั่วแค่ จุดเดียวเนี่ยคอมเพรสเซอร์ก็ก็ทำงานไม่ได้แล้ว
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของคอมเพรสเซอร์ส่วนใหญ่นะเลยไม่ค่อยแนะนำให้ซ่อมถ้าเทียบกับราคาของใหม่ที่มัน
อืม
ขายเนี่ย
อืม
มันมันของใหม่มันคุ้มกว่า นะครับ ส่วนไอ้ตัว manifold เนี่ยนะก็จะไปไล่ดูว่าของทุกอย่างมันเข้าไปถึงตรงไหนแล้วเราก็ ค่อยเลือกซ่อมเป็นจุด เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้นะครับก็ น่าจะมีใน อี พี ไหนไหม manifold น่าจะยากอยู่นะเพราะว่า
อืม
มันมันออกไปในแนวเชิงวิชาการแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะพอจะแค่บอกว่าทำไมถึงนะถึงไม่ค่อยเปลี่ยน manifold เพราะว่า manifold เนี่ยมันแบ่งเป็นสอง part คล้ายๆแผ่นปริ้นสองหน้าหน้าด้านหน้าเนี่ยจะทำงานเกี่ยวกับระบบแอร์หน้าด้านหลังจะทำงานเกี่ยวกับระบบน้ำหล่อเย็น
อืม
เพราะนั้นเนี่ยถ้ามันเสียในระบบแอร์แต่เราต้องเปลี่ยนยกก็คือเราต้องเปลี่ยนในระบบน้ำหล่อเย็นออกไปด้วย
อืม
ซึ่งมองว่า เราจ่ายเงินในส่วนที่มันไม่ได้เสีย
อ่า
นะก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนในบางส่วนนะครับเพื่อให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันถูกลง
อืม อืม
โอเคระบบแอร์ มีอะไรไหมที่เจอกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะแอร์ไม่เย็น
อืม
ไม่มีลม
ไม่มีลมเป่ามา
ไม่มีลมเป่ามาเคยเจอไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเจออันนี้น่าจะเจอกันในรถรุ่นปี สองพันยี่สิบ
อืม
นะครับเพราะว่าอันนั้นยังไม่ได้เป็น super manifold ยังเป็น เหมือนแอร์ทั่วไป
อ๋อ โอเคโอเค
อ่าไม่เป่าออกมานะครับก็ หลายคนก็ไปซ่อมเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์เปลี่ยนอะไรหมดไป เป็นหมื่น ไม่หาย
อืม
ไม่หายนะครับ เพราะว่าพอดีนะไม่มีของไงตอนนั้นก็ก็เขาก็ไปเปลี่ยนที่อื่นก่อนเนาะแล้วก็ไม่หายเพราะว่าปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อืม อืม
สุดท้ายก็หลายรอบกลับมาก็ เปลี่ยนเซ็นเซอร์สองตัว
อืม
ประมาณพันกว่าบาทจบ
ค่ะ
มันก็มีนะครับ
<chuckles>
มันก็มีถึงบอกว่ามันก็จะต้องวิเคราะห์วินิจฉัยให้ให้ขาดนิดหนึ่งตรงส่วนนี้นะ
อือฮึ
โอเค ระบบแอร์แล้วมีอะไรอีกไหม นอกนั้นนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเป็นเสียงอาการประจำรุ่น แต่ว่ามันไม่ได้เป็นทุกคันต้องบอกไม่ได้เป็นทุกคันเนาะอย่างเช่น เสียงก๊อกแก๊กกิ๊กกุ๊ก
<chuckles> จุ๊บจุ๊บจะตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ใช่ไหมมีไหมรถน้องเจมีไหม
ปุ๊กปุ๊ก <chuckles> นี่
มีไหมรถน้องเจมีไหม มีดังจากแถวไหน
ก็ ด้านหลัง
ด้านหลังเนาะบางคนว่าดังจากหลังซ้ายบางคนดังจากหลังขวาพอเข้ามาช่างบอกเอ้ย
อ่าฮะ หน้าหรือเปล่า <chuckles>
พี่มันดังจากด้านหน้านะ คือเสียงมันมา หลายอย่างมากนะครับใครบางคนที่ถามผมเนี่ยหรือพิมพ์เข้ามาถามกันเนี่ยนะมันมีเสียงกุ๊กกุ๊ก
<chuckles>
ผมว่าส่วนใหญ่จะบอกว่านะบอกให้เข้ามาดู
อ่าฮะ
อันนี้อยากจะบอกไว้เลยว่าแต่ละคนให้เสียงภาษาไทยไม่เหมือนกัน
<laughs>
บางคน ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
อ๋อ <chuckles>
อีกคนหนึ่งมาเสียงกุ๊กกุ๊กอีกคนมาเสียงก๊อกก๊อกแต่สรุปแล้วสามคันน่ะมันคือเสียงที่เดียวกัน
คือเสียงเดียวกัน อ๋อ
เออก็เลยเราเลยตอบไม่ได้ว่าจริงๆอะเสียงอะมันมาจากไหนเนาะอ่า ก็ มีนะครับอย่างของเจก็จะมีเสียงดังอยู่เนาะรู้รู้แล้วใช่ไหมว่าตรงไหน
ใช่ค่ะ ก็แถวเสาเสาบี
อ่ามีเสาบีมีเบาะใช่ไหมแต่ก็มีเบาะนะครับเสียงก็จะมาจากหลายที่เนาะก็พยายามหากันไปแล้วก็
อือฮึ
จัดไปให้มัน แน่นมันก็จะเงียบ
อืม อือฮึ
ถ้ามันดังแล้ว มันไม่เงียบ นะเคยบอกน้องเจมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เราจะจัดการเสียงได้ทั้งหมดคือ
เยียบปะ
earplug นะครับใส่เลยปุ๊บโอ้โหเงียบเลย เนาะ
แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
แก้มัน คือบางบางครั้งต้องบอกว่า เสียงพวกนี้มันไม่ใช่ว่ามันมีในรถไฟฟ้า มันมีตั้งแต่ในรถน้ำมันแล้วแหละ
อืมแต่ไม่ได้ยิน
แต่ด้วยเครื่องยนต์เนี่ยมันดังแล้วมันก็มีการสั่นอยู่ตลอดเวลาเราก็เลยไม่รู้สึกว่ามันเกิดเสียงขึ้น
อืม
อ่าบางครั้งแค่เสียงสายไฟเนี่ยโดนตัวถัง
อืม
เราก็เอาละมันมีเสียงเกิดขึ้น
อือฮึ
อะไรประมาณอย่างนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อืม
ต้องต้องดูตรงนี้นิดหนึ่ง
อืม
เนาะ แล้วก็
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่ เก้า ที่มาเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับอาการประจำรุ่นของรถ Tesla ทั้งโมเดล สาม แล้วก็โมเดล Y ทั้งรุ่น Legacy แล้วก็รุ่น Highland รวมถึง Juniper ด้วยนะคะ ซึ่งท่านใดที่ได้ฟังคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือก่อน แปดหมื่น โลเนี่ย ก็คือยังอยู่ใน warranty ถ้าทุกคนเนี่ยลองไปเช็คดูก่อนว่ามีส่วนไหนที่มีอาการเกิดความเสียหายที่เรากล่าวไปข้างต้นนี้นะคะ ก็สามารถไปเคลมได้ที่ Tesla ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ไม่แน่ใจว่าพูดสลับกันหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าช่วยช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องน้องใหม่อย่างหมาเล่าด้วยนะคะ <laughs> เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามใน อี พี ถัดๆไปของเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ